ฮะ นะ พร้อมไหมน้องเนี่ย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว เราก็ออกเดินทางจะพาผมไปไหนอีก
ไปช็อกจ๊อก
ไป <laughs> เอาจอม
ชลบุรีชลบุรี
ชลบุรี ไปทำอะไรชลบุรี
หาคุณปู
นี่หาขุดปู
ใช่
เนี่ยใหญ่สนามเนาะ
โมโยวะ
ฮะ
โมโย
เราพร้อมแต่ แต่เจ้าของรถเขายังไม่พร้อมหนูเธอยังไงอยู่
โจย ไปโกนเลยเนี่ย เดินกลับอ่ะ
เออ เออ จอดสันเนี่ยนี่หนู
ฮะ เซิร์ฟเต้ของ
รซัดเนี่ยเนาะ
โอ้ย น่ากระตุก
เจ้าของก็จะตีนตีนเบาหน่อยนะ ตีนเบาออกควัน พ่นหมึก
ควันออกตูดเลย
อืม โอ้
มีกรอยตื้อ
กุยกร้อยกุยกร้อย
จำลีนั่นนะทางจอน
เบิด
จับนอน
นั่งหลังดูลาดเรา ใครใครพบเจอคัน คันเขียวนี้ก็ทักทายได้นะครับ อืม เจ้าแก่ก็ได้สั่งให้ทำป้าย รับสมัครงาน คนขับรถพ่วง สองผืนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงปั๊มปราสาท ของแท้ครับ อันนี้ก็เหลือไปรับ เพื่อน ของพี่มิม อีกคนหนึ่ง ฟ้าก็ ไม่อำนวยแผลบแผลบแผลบมาแล้วนะฮะ โอ้ โอ้ เยี่ยน <laughs> อันนี้ก็เดินไปชน เดินทางไปชลบุรี ก็ถ่ายภาพมุมนี้ดีกว่าครับ มันมองไม่ค่อยเห็นมันมืด จะเปิดแฟลชก็เดี๋ยวแยงตาคนขับ เอ่อ ตรงนี้ก็ เขาเรียกว่านิคม น่าจะนิคมเกษตรมั้ง โอ้ โห โอ้โห โอ้เหม็น ล้อ ล้อด้านหน้าเบรกอยู่แต่ล้อด้านหลังสองล้อสองคันเนี่ย เบรกไม่ค่อยอยู่ เออ ก็ ถ้าใครเดินทางก็ ขอให้ขับรถแบบระมัดระวังด้วยนะครับ อย่า รีบร้อน ไป เรื่อยๆดีกว่าครับ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมามันจะ ลำบาก จะเสียเวลา อันนี้ก็ ไปถึงนู่นก็เป็นวัน วัน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ หยุดอีกครับ ไม่ได้ทำงาน สบาย ก็จะสู้ สู้ต่อไปครับ เห็น คนพูด เห็นเท่าแก่ว่าทำงานมีแต่ ติดลบ ก็จะสู้ไปด้วยกัน กับเถ้าแก่ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ซ่อม ซ่อมกับซ่อม อีกคันหนึ่งก็เห็นว่าน้ำมันเครื่องหาย <laughs> ขับรถยังไงพอน้ำมันเครื่องหายขนาดนั้น ผมว่า จะว่าปรับปรำเขาก็ ไม่ดี น่าจะประมาณว่ามีที่รั่วนะ ขนาดกลางคืนยังร้อนนั่นเนี่ย ลมยังร้อนเลย ถ้าให้ผมออกรถ เป็นของตัวเองนะ ผมบอกออกยังไม่ได้ครับ คือประมาณว่า มัน ยังมีภาระอีกหลายๆอย่างที่จำเป็น ต้องใช้ ไหนจะ ส่งลูกเรียน ไหนจะ อยากได้โน่นอยากได้นี่ เออ เอาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ